ระหว่างเวฟ 125i น้องมัทฉะ น้องเฉาก๊วย คันไหนแต่งรถสไตล์ทัวริ่งแล้วสวยกว่ากันครับ crash bar สีสะท้อนแสง มีที่พักเท้าเหมือนกัน การ์ดแฮนด์สีดำวัยรุ่นอินโดเหมือนกัน ที่วางแก้วน้ำก็มีเหมือนกัน ไฟสปอตไลท์อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก ประกับกันล้มก็ใส่เหมือนกัน อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก กล่องท้าย คันนี้ 28 คันนี้ 45 บาร์เสริม อันนี้แบบโค้ง อันนี้แบบตรง ที่จับมือถือก็มีเหมือนกัน แต่คนละรุ่น มัทฉะเสริมชิวหน้า แต่ว่าเฉาก๊วยมีหมวกบังแดด คันนี้ออปชั่นแน่นกว่า มีขาจับกล้อง มีที่ชาร์จแบตด้วย rack ท้ายสีเขียวสะท้อนแสงเหมือนกัน แต่อันนี้เพิ่ม rack สไลด์มาด้วย น้องมัทฉะก็สวย น้องเฉาก๊วยก็น่ารัก สรุปแล้วเวฟสไตล์ทัวริ่ง 2 คันนี้สำหรับคุณคันไหนสวยกว่ากัน คอมเมนต์มาครับ